All secret deal เธอจะ deal ไม่ deal All secret
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีค่ะ
เบลเล่ค่ะ
ซอนญ่าค่ะ
ลูกหมีค่ะ
เฮ้ยเหลือใครลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่ลิลลี่
ลอยแล้วค่ะตอนนี้
จริง จริง
โอ้ยดีใจดีใจอ่ะให้น้องตอบบ้างดีกว่า
หืม
เออ
เพราะว่าถ้ากับลูกหมีคือแบบดีใจอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าสำหรับน้องในฐานะเรื่องแรกน้องรู้สึกไงบ้าง
อืม
ก็ตื่นเต้นมากแบบดีใจมากค่ะ
ดีใจ
เพราะว่า คือกลัวกลัวเล่นไปเล่นมาแล้วมันไปเป็นก้างขวางคอเขา
อ๋
get ป้าแบบว่าถ้า
เออเออ
อ
สมมุติแบบเราเล่นแบบไม่ได้ไป way เดียวกับเขาเราเล่นคนละ way อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่ากลัวว่ากระแสมันจะสวนกลับ
อ๋อ
เออ
ใช่แต่แบบว่าพอมาดูกระแสอีกทีนึงมันก็แบบเออก็ยังมี
ใช่ ใช่ดีมากน่ารัก่มาก
ใช
อืม
ใช่
ก็อย่างที่บอกเลยคือแบบ กระแสแบบคือตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าคือคนจะเชียร์น้องไหมเพราะว่าแบบเราคุยตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบเราอยากให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยออกมาโดยการที่คนดูอะเชียร์ทุกคนเลย
อืม
เชียร์ทุกตัวละครแล้วคือ feedback มันออกมาคือเป็นแบบนั้นเราก็แบบดีใจว่าเออสารที่เราส่งไปอะ
ใช่ คนเข้าใจ
มันถึงคนดู
ใช่ค่ะแบบลุยด้วยกันไปไหนคือสี่คนอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าตัวเมย์กับตัวไอไม่มีแยมกับจีก็ไม่
อืม อืม ก็
complete เหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าขาดตัวละครไหนไปไม่ได้เลย
อืม
คิดว่าการเป็นเมย์ได้น่ะคือเก่งแล้วหนูว่าเพราะมันไกลตัวหนูมากเลยแบบ
3 EP แรก ซีนไหนก็ได้ค่ะ
ซีนไหนก็ได้ใช่ไหม
หมีให้ซีนที่เดินสวนกับเนี่ย เวอร์ดิคือมันตอนถ่ายมันไม่มีอะไรเลยนะแต่ตอนตัดออกมามันแบบคือเราฟังเขาแล้วก็มีความแบบเจ้าเล่ห์อะเห็นภาพมันตัดไปตัดมาแล้วก็แบบมีความแบบ
อืม
เออเหมือนซีนนั้นนะคือ present สี่คนพร้อมกันเลยคือ present หมีด้วย present ซอนด้วยแล้วก็น้องๆด้วยก็คือทุกคนต่างแบบสวยแล้วก็แบบโดดเด่นเลย
ใช่ อืม
อืม
จริงจริงก็รู้สึกว่าโอ้ยมันทุกอย่างมันดูใหญ่ยิ่งใหญ่ไปหมดเลยถ้าต้องเลือกก็เลือกซีนประชุมอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามัน
เออ
เป็นผู้นำดีอะแบบดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง <laughs> ดูเป็นผู้นำอะไม่กระตกกระตาก
อืม
เออของหนูหนูเลือกซีนที่หนูร้องไห้แล้วกันเพราะว่าเป็นซีนเดียวที่หนูไม่กล้าดูอ่ะแบบว่าต่อให้แบบว่าจะไป
อืม
redo กี่รอบก็จะ skip ซีนนี้ตลอดแบบว่า
อืมกลัวเหรอ
เป็นคน sensitive อ่ะ
อืม
แล้วแบบมันจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย สงสารตัวเอง
เก่งเก่งน้องเก่ง
อ่ะของหนูหนูชอบซีนที่ทำกาแฟหก
อืม
เพราะว่าแบบเฮ้ยคิดได้ยังไง คือ expert เกิน <laughs> คุณไอยวรินก็คงไม่คิดว่าแยมจะทำแผนการนี้
ใช่อึ้งอยู่
<laughs> เลิศ
คุณเมย์ทำหน้าตกใจด้วยนะคะแต่เขาตัดออก หน้าหนู
อืม
ใช่
เป็นเนี้ย แล้วมันไม่ใช่เมย์แล้วมันเป็นซอนญ่าแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
คืองงป้าที่แยมเดินไปพูดอะ <laughs> ใช่
ทำหน้าอย่างนี้ไปเลย
นี่รู้สึกว่านี่ลุ้นกับซีนทำกาแฟหกมาก
อ๋อใช่ใช่
เออ
ซีนเดิม
เพราะอย่างแรกอ่ะมันเขาบอกว่ามันได้แค่สองหรือ
เทค
จริงๆ
take
เทค
เขาบอกว่า take
เดียว
เดียว
เดียว take เดียว
take เดียวใช่แต่ว่าโชคดีที่แบบว่าปึ้งแรกอ่ะมันหกน้อยมากเขาบอกว่าจะอยากให้มันหกมากกว่านี้ก็เลยทำการ
ใช่
reset แค่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ take สองคือลุ้นมากเพราะมันต้อง
โอ้โหคือหนูแบบคือมันกดดันที่หนูแหละเพราะหนูต้อง
จังหวะเดินอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
สาดไปแบบโดนจุดแบบต้องจุดนี้เท่านั้นแล้วต้องแบบองศานี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบเครียดเพราะว่าป้าโอบอกว่า
เออ
take เดียวนะเบลเล่
ใช
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพาซีนไปให้จบ
่
เออ
เออเขาใช้คำนี้เลย
คือเครียด
เขาพูดในวอลแบบนี้เลยมันเลยกดดันอ่ะ
คำนี้เลยอ่ะ
คือเครียดมากแต่พอสาดตรงจุดแบบหูโล่งเลยอะตอนนั้นอะแบบ
อืม
อืม
ขอบคุณมาก <laughs> ที่โยนตรงจุดอะ อืม
ค่ะ
รู้สึกมีความแบบประหม่าว่ากังวลอะไรบ้างไหมคะ
ของหนูหนูรู้สึกว่าไม่ค่ะเพราะว่าไอหนูเคยมีก่อนหน้านั้นมาแล้วคือ Club Friday มันจะเป็นเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ว่าอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ deep
อืม
มากกว่าก็เหมือนแบบว่าเราแค่เหมือน <laughs> เขินอะ ก็หนูก็เล่นเป็นตัว
อะไร
มีการแบบ
เอง
เขิน
เล่นเป็นตัวเองอะค่ะแบบว่าก็รู้สึกว่าปกติค่ะ
จริง เล่นเป็นตัวเองเลย
ใช่ในเรื่องแยมเล่นเป็นตัวเองเลยค่ะก็รู้สึกว่าแยมก็ไม่น่าปรับอะไรเยอะ
รู้สึกว่าปกติ
ใช่ ใช่ค่ะจริง
เก่ง
กิน
กิน กิน
กิน
คืออาหารกองก็อร่อยนะแต่สั่งกันแบบ
โอ้โห
สั่งจากข้างนอกอะค่ะมันต้องมีเหลือไม่ว่าแต่ต้องมี
ระเบิดระ
เออ
เพื่อ
เบ้อ
คือทุกคนสั่งมาคนละร้านมา
ใช่
ใช่แล้วมา
กอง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 
ใช่
รวมๆกันนี่จำได้ว่าแบบจำได้เลยว่ามีชุดหนึ่งที่คือมันถ่ายสลับกันนะคะคิวหนึ่งใส่ชุดกระโปรงบานๆคือหลังๆก็ยังมีอยู่บ้างนิดนึงตอนใกล้จะจบแล้วอะไรเงี้ย
กอง
ใส่ไม่ได้แล้ว มันจะมีสองตะขอหนูจำได้ว่าตอนแรกอะสี่คิวหนึ่งใส่ตะขอในสุดเลยแต่ว่าสุดท้ายอะของชุดเนี้ยส่งท้ายชุดเนี้ยใส่ตะขอนอก เพราะว่ากินแบบ
กินแซ่บ
แฟบมากแล้วคือจำได้ว่าสไตลิสต์ถามเลยพี่สไตลิสต์ถามว่าเฮ้ยซอนญ่าทำไมอ่ะมัน
จริง
เยอะนะมันแบบแน่นเลยนะอะไรเงี้ย ก็กินเยอะเนี่ยกินกับน้องๆกับลูกหมี
ใช่คือไม่ได้สั่งเลยพี่ๆสั่งตลอด
ใช่
มี
อืม
กินจริงๆถ้ากินเผ็ดได้แต่ว่าถ้ากินปุ๊บมันจะจูดเลยมันจะไวเลยล่ะค่ะ กินได้แต่ว่าไม่มากละกัน
อืมเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือเบลเล่กินทุเรียน
ใช่
คือหน้าเขาดูเป็นแบบคนหนูอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบคือวันนั้นที่จอนเล่าดิ
ใช่คือซ่า คือป้าโอยื่นให้ซ่าเพราะว่าคือก็ดูหน้าก็รู้แล้วนี่หนูน่าจะเป็นคนกินทุเรียนอะไรเงี้ยหนูก็อุ้ยเอาละโอเคป้าโอมาปุ๊บคราวนี้คือหนูมั่นใจมากว่าหยิบมาให้น้องไงน้องหยีชัวร์พอดูจากรูปลักษณ์ภายนอก คือชีดูเป็นคนน่าจะเหม็นทุเรียนอ่ะขนาดลูกหมียังเหม็นเลยคิดดู
เออมีไม่กิน
หนูยื่นให้ คนหยีอะคือลิลลี่พอลิลลี่ไม่กินน้องคือแบบพี่คะอยู่ที่ไหนอะคะทุเรียนตรงนี้มีอีกไหมคะ
เออ
คืออยากกินมากเลยแล้วเสียงเป็นอย่างนี้เลย
เออ จริง
แล้วพี่โซนให้ภูใหญ่หนูกินหมดเลย
ใช่
แต่ความแบบความงงคือฝั่งนี้กินทุเรียนป่ะนี่เหม็นนะแต่กินนัตโตะ
ใช่สองคนนี้เขา
ใช
อ๋อเออ
จะเหมือน่กัน
กินนาโตะ
คืออย่างเงี้ยทั้งวัน
จะอยู่อย่างเงี้ยคือหมุนกันอยู่อย่างเงี้ย
นี่กินทุเรียน
จริง
อู้เหมือนกายกรรม
ใช
ใช่
อ่ะ
่
คือหมี่กะลี่จะแบบนี้
เจอ
ส่วนฝั่งนี้ทุเรียนฝั่งนี้แบบอีทุเรียนนะแต่กินนัตโตะ
ทั้งวันทั้งคืน เออ
เออ
ใช่
ใช่เหม็นกันมาก
อืม
ที่แล้วเนาะที่ให้พวกพี่ๆเขามา
อุ้ย
โอ้ย
ให้น้องเมาพี่เหรอ
เห็นแล้วที่เมาอ่ะ
ได้หนูหลับรอเลยละกัน
อื้อหือ
อุ้ยตอนเขาเมาหนูไปบอกเขาเหมือนกันว่าหนูฟังแล้วหนูแบบซึ้ง
มันเขา
แล้วคุณเมาผมว่าไงนะคุณจอน
พูด
อุ้ยเขา
อุ้ย
ดีแล้วนี่พูดดีเลยล่ะ
พี่พูดดีมากแบบ
จริงเหรอ
ใช่
หนูนั่งฟังแล้วแบบอุ้ย
นี่บอกว่าเดี๋ยวคือพูดคร่าวๆนะบอกว่า LillyBelle ตั้งใจมากคือฝากน้องๆด้วยไม่ว่าจะพูดกี่สื่อื
อ ม
พูดตลอดว่าฝากน้องด้วยเพราะว่าน้อง่น่ารักน้องตั้งใจน้องเก่งน้องมีของ
ใช อืม
จริงของอะไร
ขอบคุณค่ะ
ของตลก
อ่าไหนไหนพูด
เอออาจจะตลก
นี่พูดแล้วจริงๆอ่ะแล้วแต่น้องว่าจะ
บ้างดิ
เฮ้ยพูดให้พี่เหรอแล้วพี่นั่งอยู่อ่ะ
พูดถึงพี่ไงล่ะ
อ้าว
เดี๋ยวจะหลับอ่ะ
มันไม่กล้าพูดอ่ะ
คนเรามันเมามันเมาได้เลยนะคะ
จริง
เออ
เมาส์ในกองเหรอคะหรือว่า
เอาเรื่องตลกไหมคะ
อะไรก็ได้แล้วแต่เธออย่าร้องไห้แล้วกัน
อะไรดีอ่ะ
ในกองนอกกองอะไรกัน
อุ้ย คือพี่น่ารักมาก
ก็รู้สึก รู้สึกว่าแบบเขาสองคนเป็นคนที่ support ที่ดีมากเลยค่ะแบบว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็แบบว่าเขาสามารถ
จริง
handle สถานการณ์ให้ได้แบบว่าอย่างที่เราโดนแบบป้าดุป้าโอดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบไม่เป็นไรทำนี้ไปไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเขาจะช่วย
อืมใช่
support ความรู้สึกเราให้มันไม่
ใช่
deep เกินเวลาเจออะไรอะค่ะ
อย่างมีซีนหนึ่งที่หนูโดนป้าดุ พี่หมีอะก็แบบไปพูดกับป้าโอให้ว่าเหมือนแบบอย่าไปว่าน้องมากคือว่าหมีได้แต่อย่าไปว่าน้องไม่งั้นน้องอาจจะไปแบบเสียใจทีหลังนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หมีมาบอกทีหลังหนูก็แบบ
เอออืม
ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนแรกหนูก็งงว่าทำไมเขาคุยดีแล้วพี่หมีก็มาบอกว่าเออไปพูดให้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเวลาบางซีนที่เข้ากับพี่หมีแล้วป้าโอดุอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
พี่หมีก็จะแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออนี้อันนี้แหละอันเนี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะปลอบตลอดหรือแบบเวลาหนูร้องไห้พี่ซอนก็จะถามว่าแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาค่อยถามคอยแบบสังเกตอาการอยู่ตลอดใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ้งนะ
ซึ้งนะ
ซึ้ง
อืม อืม หนึ่งเลยเนาะของไอวารินคือ สอนให้แบบรู้ว่าแบบความรักของพ่อแม่คือแบบ คือโคตรสำคัญอะเพราะว่าตัวไออะคือเป็นเด็กที่แบบขาดความอบอุ่นเลยแล้วแบบพอวันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบมีคนที่แบบรักเข้ามาหรือว่าแบบมีครอบครัวเข้ามารักเรามันคือแบบทุกอย่างมัน perfect มากเลยไม่ว่าจะทำอะไรคือชีวิตรู้สึกว่าแบบง่ายมากง่ายขึ้นเยอะเวลามีคนรัก support ซึ่งต่างกับช่วงที่แบบพ่อไม่ค่อยแบบสนใจพ่อไม่รักอะไรเงี้ยคือมันคนละ feel เลยเราไม่มีจิตใจจะทำอะไรเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าความรักคือของครอบครัวคือแบบที่สุดเลย
จริง
อืม
อ่ะพูดเรื่องความรักไปแล้วพูดเรื่องธุรกิจแล้วกัน
อืม
ก็รู้สึกว่า คือมันเป็นเรื่องของความฝันแต่ละคนมีความฝันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยตัวเมวิกาก็สอนให้ซารู้ว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้อ่ะคือไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อะ
อืม อืม
แล้วก็บวกกับว่าไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จด้วยวิธีอะไรอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำมันด้วยตัวเราเองอ่ะโดยที่ไม่ได้พึ่งพาใครหมายถึงว่าทำมันสำเร็จด้วยตัวเราแบบเพียวๆเลยอ่ะมันน่าภูมิใจมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเรามองย้อนกลับไปคือมันคุ้มค่าก็เลยรู้สึกว่าตัวละครเมวิกามันมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอ่ะซารู้สึกว่าถ้าเขาตั้งใจแล้วเขาจะต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยท้ายที่สุดแล้วไม่รู้ว่าการประมูลจะชนะหรือไม่ชนะแต่ซารู้สึกว่า จบอันนี้ไปอ่ะไม่ได้หมายความว่ามันสุดทางเขา
อืม
เขาไปต่อในอีกเวนึงได้เลย
ว่าอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
ก็ของตัวจีสอนให้หนูนิ่งขึ้น แล้วก็ คิดอะไรรอบคอบมากขึ้น เพราะว่ามันค่อนข้างต่างจากตัวจริงเยอะเลยค่ะ ก็น่าจะได้แค่นี้ เพราะอื่นไม่ได้แล้ว
น่าจะได้แค่นี้
ยาก ยากเกิน
ได้แค่นี้
ยากเกินค่ะไม่ไหว
คือรอฟังไปเรื่อยเลยอ่ะเอาอีก
เออ
เออ
อ่ะของหนูนะคะ หนูได้เรียนรู้แบบการตอบแทนคนคนหนึ่ง
เป็นตัวเอง อ
อืม
ื
ใช่
ม
รู้สึกว่า อ่ะพูดได้แล้วใช่ไหมแบบว่าเออเจ้านายเราอุ้มชูเรามา
มาก
เออ
<laughs> คือชุบชีวิตใหม่ให้เราเราก็เลยตั้งใจทำงานให้เขาคือเราจะมีความรักเราก็ไม่ยอมมีเพราะเราแบบอยากจะทำงานทุกอย่างเพื่อเจ้านาย
อืม
อืม
ของเราใช่
คือบุญคุณอ่ะมันคือแบบคำ
ใช่อยากตอบแทนใช่
อืม ซึ้งเลย
อืม
อืม
ซึ้งเลยนานๆจะมี moment นี้นะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
คือใจไม่คิดว่าแบบจะต้องตอบตลกอ่ะเอาอย่างงี้เลย
พี่ซอนหนู
เออ
มาปุ๊บเฮ้ย
ไม่ตลกหนูไม่ตลก
เซอร์ไพรส์เลยล่ะ
ไม่ตลก
เลิศเชียวล่ะแต่อาจจะยังนะ
อาจจะยังอาจจะยัง
เฮ้ยชมหน่อย
แต่ชมน่ารักตอบอยู่ดีตอบคำถามเก่งขึ้นละ
เฮ้ย
หนักได้
ได้
ได้
ได้สิ
ได้สิ นี่ไง
ได้
จริง
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกรักกันนะคะ
ได้
สุดท้ายแล้วมัน
มันต้องมีคนยอมคน
ใช่มันต้องมีคนยอมหมายถึงว่าถ้าสมมติไม่ยอมจริงๆเราไฟกันด้วยความสามารถเลย
เออ
อืม
อืม
เราตัดไปเลยว่าเรารักกันอะคือรักคือรักส่วนรักแต่ถ้าสมมติ
อืม
งานคืองาน
ว่าเรา งานคืองานเราโฟกัสเลยว่าโอเคถ้าคุณชนะเราต้องดูด้วยว่าเขาเก่งจริงต้องยอมให้เขา
จริง
อืม
คือ
ใช่
เนาะคนรักกันคือมันยอมให้
อืม
ใช่เพราะ
คนไปได้ดีอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเป็นซาร่าก็คงจะรู้สึกดีใจกับหมีมากๆถ้าสมมติ
อืม
ใช่
หมีทำอะไรด้วยตัวหมีเองแล้วหมีประสบความสำเร็จแม้ว่า
อืม
อืม
ณวันนั้นมันจะเป็นหมีคนเดียวที่ได้ไปอ่ะ
อืม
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 ก็รู้สึกว่ามันดีใจด้วยดีใจไปกับเขาด้วย
สองคนนี้เหรอคะเขาชอบกันจะตายเขาเล่นเชิงกันอยู่เล่นเชิงกันอยู่อย่าง
จริงค่ะ เจ้านายหนูนี่ชอบมาก
โอ
ชอ้บแบบชอบแบบ
เสียงมันอะปวดหัวว่ะ
คือเจ้านายหนูนะคะคือชอบมาก
คือเจ้านายพวกหนู เขาเล่นเชิงกันเฉยๆค่ะ
น่ารัก
จริงค่ะคือแบบว่า <laughs> มอง100 เมตรก็รู้ว่าชอบ
อืมแต่ก็
แล้วเขาพี่เขาหมายถึงเธอสองคน
อ๋อเอ้านึกว่าหมายถึงคู่ข้างหน้าเออ
เอ้าเมื่อกี้หนูชี้ค่ะ
คือของหนูหนูไม่ได้แบบจะไปสืบอะไร <laughs> ฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแค่อยากเป็นเพื่อนกับคนคนหนึ่งแล้วเขาทำดีกับเราก็เลยรู้สึกดี มากขึ้น
อืมสำหรับของหนูอ๋อหนูไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเขาค่ะตอนหมายถึงตอนแรกแล้วก็ น่าจะนิสัยคล้ายๆเจ้านายของตัวเองอะค่ะแบบว่าเหมือน ยอมสนิทกับเขาเพื่อที่จะแบบว่าล้วงความลับ
อืมเขาคิดไม่ดี
ในตอน ในตอนแรกๆนะคะตอนหลังๆอาจจะมีเปลี่ยนแปลง
อืม
พี่ๆ
โห
พวกหนูเหรอคะ
พี่ ตายแล้ว
ความประทับใจของพี่
รู้สึกว่า
จะร้องไห้ไหมเนี่ยเดี๋ยวกันนะ
แต่ละซีนที่เขาเล่นอ่ะมันได้รับรู้ถึงอารมณ์จริงเพราะว่าพวกหนูก็นั่งดูกันอยู่หลังมอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ ก็คือแบบเห็นแค่หลังมอที่ยังไม่ได้ตัดต่ออะยังไม่ได้ใส่แบบเพลงใส่แบบอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออมันดีแล้วพอมาเห็น
ๆอืม
ในที่แบบมันออกมาแล้วอ่ะมันก็รู้สึกแบบ
อืม
เขาเก่งเก่งกันจริงๆอะค่ะ
จริง จริงเวลาอยู่ในกอง คือพี่ๆสองคนจะมีซีนแบบติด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 กันเยอะแล้วก็ติดกันหลายวันคือไม่ค่อยเห็นพี่เขาได้นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเก่งมากเวลามากองคือแบบพี่หมีพี่ซอนก็จะมี
อืม ใช่
energy ตลอด
อืม
หนูก็เลยแบบเฮ้ยนี่หนูถามว่าได้นอนไหมก็บอกว่าไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเก่งมากแล้วก็บทแต่ละบทที่เขาต้องพูดอย่างเงี้ยยาวแบบ
อืม
ใช่
ยาวมาก
ยาวมาก แล้วแบบว่าแบบในกองเขาก็มีเล่นกันนะคะเล่นกันแบบ
ใช่
ต่อให้บทยาวแค่ไหนเขาก็มีเล่นกันแต่พอแบบว่า 5 4 3 2 1ปึ้งเขาพูดได้หนูก็แบบ
ใช่ ใช่เป็นคุณไอเป็นคุณเมย์เลย
ฮะหนูยังจะเชิงหนูยังจะเชิงอยู่เลยอ่ะ
นี่ก็ยายะเวลาเหมือนกัน
หนูจะเชิงอยู่นั่นน่ะ
จริง อ๋อ
อ๋อตาเหลือกเลย
มันเคยมี
อืม
feel นั้นแต่อันนั้นคือทำให้น้องดูเฉยๆแล้วน้องชอบแบบอุ้ยทำอีกค่ะพี่
ชอบมากเลยอ่ะ
ทำอีกค่ะเล่นตลกให้น้องดูไง
ชอบเล่นตลกให้ดูคือน่ารัก
แต่มันมีวันนะวันที่หนูหมด energy จริงๆอ่ะคือจำได้เลยว่านอนเก้าอี้เบลเล่ตอนเบลเล่เข้าซีนแบบนี้
อืม
แล้วหนูนอนรู้เลยว่าตัวเองนอนหลับเนี่ย
อืม
<laughs> เพราะว่าไม่ไหวแล้วแต่ตื่นมาปุ๊บได้เลยทำงานต่อได้เลย
เออสปิริตมาก
เก่งเห็นไหมล่ะ
yes sir
เก่งจริงหนูแบบยอมรับ
สุดอะโคตรจะเท่อันตรายอะ
จริง
โคตรจะ number one อะ
อันนี้ออกแนวเวอร์
ไอดอลเลยอ่ะ
เริ่มแปลก
โอ้โห
เกือบซึ้งแล้วเกือบซึ้งแล้ว
เหมือนเปรี้ยว
อ๋
อ๋
อ๋อ
อหนูเกือบลุกแล้วเมื่อกี้ไม่
อ
อ๋อโอเค
ไหวละ
ได้ค่ะ
ๆสวัสดีค่ะไอยวรินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะเมวิกาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจีรนาค่ะ
สวัสดีค่ะแยมค่ะ
เท่ เก่ง รวยแล้วก็เป็นคน หลอกล่อคนได้มีชั้นเชิงค่ะ
อืม
อืม
เหมือนกันค่ะจริงๆนี่เขาคิดว่าเขาเหลี่ยมแล้วเราเหลี่ยมกว่าเยอะค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าใครจะเหลี่ยมกว่าใคร
อืม
แต่ที่แน่ๆคือมั่นใจ 100%แน่นอน
ค่ะตัวจีก็เป็นคนนิ่งสุขุม ไม่ค่อยพูดค่ะเก็บความรู้สึกเก่งแล้วก็วางแผนเก่งค่ะ
ค่ะแยมก็ <laughs> extrovert ค่ะ extrovert มาก <laughs> คิดบวกตลอดแล้วก็ไม่มีเสียงในหัวเพราะว่าพูดออกมาทุกอย่างเลย
จริง
<laughs> happy อ่ะเห็นไหมทุกคน Hi แยมเอง
อยู่เฉยๆ
อ่ะคุณนายคุณนายคะค่ะ
แน่นอนว่าโอเรียนานะเพราะว่า
แน่นอน
ผู้นำคือ มีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ เป็นคนที่คือวางแผนทุกอย่างไว้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
รอบคอบ
แต่ถ้าพูดถึงการประมูลครั้งนี้นะคะรู้สึกว่าจริงๆเราก็ต้องดูว่าแต่ละบริษัทมันก็มีความเขาเรียกว่าอะไรความถนัดต่างกันอย่างนี้ของเขาเป็นโรงแรมของเราเป็นห้างสรรพสินค้าซึ่งการประมูลครั้งนี้มันเกี่ยวกับ duty free ซึ่งมัน relate กับห้างสรรพสินค้า บางทีสิ่งที่เขาขาดไปอ่ะเราอาจจะมีไง ก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องวัดกันว่าสุดท้ายแล้วเราจะเอาอะไร มาสู้กันแต่ถ้ามองภาพรวมก็ยังรู้สึกว่า
อืม
ทั้งสองคนมีความเหลี่ยมเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเอาตามความถนัดก็อเมริกาก็ น่าจะชนะนะ Superior
ค่ะคิดว่า อยากจะตอบโอเลี้ยนอยากจะตอบโอเลี้ยน
ก็ลองดู
สุพีเรียชนะแน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างแรกคือมีเราเลขาที่จริงจังกว่าฝั่งตรงข้ามเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
ไม่สมประดี
ฉันเป็นคน
ฮะจีอะขำนะคะ
<laughs> สิ้นตื่น
จีคะนิ่ง
จีไม่ขำ
นิ่งนะคะจี
ตอนนี้เราทำงานอยู่นะจี
ค่ะก็รู้สึกว่าเราเป็นคนวางแผนเก่งอยู่แล้วค่ะแล้วก็ช่วยเจ้านาย
พูดไม่ต่อกันนะ <laughs>
อย่าสั่นนี่
โชคโอเคต่อ
ก็รู้สึกว่าช่วยเจ้านายได้ดีค่ะแบบว่าวางแผนให้เจ้านายทำนู่นทำนี่เอาเครื่องดักฟังไปติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเรามีแผนการที่เยอะแล้วเราก็ต่อสู้เป็นด้วยค่ะป้องกันปกป้องเจ้านาย
อืม
ได้
คุณชลดา
โอเรียนหน้าอยู่แล้วค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ คำอะไรคะ
คือโทนเสียงเนี่ยใช่เลยเหรอคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
โทนเสียงเนี่ยแยมเลยเหรอคะ
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้อง
อ๋อได้
ไวไว
<laughs>
เราจะขอสัมภาษณ์ผู้บริหารก่อนนะคะแล้วค่อยสัมภาษณ์เลยค่ะทุกคนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์คุณไอรินก่อนนะคะ ในมุมของคุณค่ะดีลลับครั้งนี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยงไหมคะ
คุ้ม
นอกจากทำงานแล้วชีวิตประจำวันของคุณไอชอบทำอะไรคะ
จีบผู้หญิง
เรื่องที่คุณฝังใจมากที่สุดคืออะไรคะ
เรื่อง แม่
คิดว่าคนที่คุณไว้ใจได้ที่สุดตอนนี้คือใคร
แยม
ถ้าต้องการทำอาหารให้อีกฝ่ายหนึ่งทานนะคะด้วยตัวเองคุณอยากทำอะไรเขากิน
อืมไอทำมาม่าพอเหนื่อย <laughs> ทำงานเยอะละมาม่าพอเอ้ยไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โอเคค่ะ
โอเคได้ค่ะ
คุณเมย์คะอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในดีลครั้งนี้
ในดีลครั้งนี้คือการชนะเพื่อพ่อและเพื่อตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนจะได้ยอมรับค่ะ
มีอะไรที่คุณอยากพูดแต่ไม่กล้าบอกไป
มีอะไรที่อยากพูดไหมหรอ
รักพูดไปดิ
รักใช่
อืม
อุ้ย
และความรักสำหรับคุณในตอนนี้คือเครื่องมือหรือหัวใจคะ
หัวใจค่ะ ในตอนนี้หรือว่าไม่รู้แต่หัวใจแน่นอน <laughs> นั่นแหละ อาจจะเคยเป็นเครื่องมือค่ะ
ถ้าวันหนึ่งความรักถูกเปิดเผยคุณจะทำอะไร
ก็เปิดเผยไปเลยลงรูปทุกอย่างที่ถ่ายกับไอวาลินทั้งหมดลงให้รู้เลยว่ามีความสุขแค่ไหนที่ผ่านมา ก็เปิดไปเลยค่ะรู้แล้วปิดทำไมเนาะ
ถ้าเกิดว่าต้องให้ของขวัญหนึ่งชิ้นกับอีกฝ่ายเพื่อเป็นตัวแทนของคุณนะคะคุณจะให้อะไรกับเขา
ให้ ให้อะไรดีอะ เขาดูมีทุกอย่างแล้วอะ ให้อะไรที่เขาไม่ค่อยมีแล้วกันให้ dress ให้เขาใส่ dress <laughs> เผื่อแบบคิดถึงไงแบบเอ้ยไม่อยู่ให้มี dress เห็นชุดเดรสของเธอเพราะเขาไม่มีอยู่แล้ว
อืม
แล้วหนูมีไหมค์แล้วพี่
อ๋อเธอมีไหมเหรอ
มีค่ะ
คุณรู้สึกยังไงคะเวลามีคนพยายามเข้ามาวอแวร์หรือว่ามาอ่านใจคุณ
รู้สึกรำคาญค่ะ
มีเรื่องอะไรที่คุณอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว
ถ้าเกิดต้องเลือกเพื่อนแท้เพียงหนึ่งคนในเรื่องคุณจะเลือกใคร
ตัวเองค่ะ
เออ
โคตรจะจีอะจริง
จีอ่ะ โคตรจะจี
แล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณคิดว่าคุณคือผู้เล่นหรือหมากคะ
ผู้เล่นค่ะ
ต่อไปเป็นเลขาแยมนะคะ
อามาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
โอเค
<laughs> มาได้เลยค่ะ
คุณยลดาค่ะถ้าคุณจับได้ว่าคนใกล้ตัวคุณปิดบังอะไรคุณอยู่คุณจะทำยังไง
เซาซีถามเลยค่ะ <laughs> จี้ถามค่ะว่าต้องตอบนะคะ
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันใจเย็นๆเขาถาม
อ๋ออ๋อ
อะไรคือจุดอ่อนที่สุดของแยมในตอนนี้คะ
ครอบครัวค่ะ
ถ้าความรักและความลับต้องอยู่ด้วยกันคุณจะปกป้องอันไหนก่อน
ความลับค่ะ
คุณคิดว่าตัวเองกำลังเล่นเกมหรือกำลังถูกเกมเล่น
เล่นเกมค่ะ
อยากฝากข้อความอะไรถึงใครสักคนในเรื่องนี้ไหมคะ
ฝากถึงใครเดีย ฝากถึง คุณจีค่ะ
ฝากว่าอะไรคะ
ถ้าชอบก็พูดมาถ้าชอบก็พูดมา
โคตรจะแยมอ่ะ
โคตรจะแย่บอกเบลเล่อะคือรู้เลยอะใช่นี่คิดในใจเลยว่าเบลเล่ต้องพูดอย่างนี้เลย
แยมเลยอ่ะ
ชอบก็พูดมาชอบก็บอกมาเลย
ง้อมองอ่ะ
เออชอบก็พูดมาสิ
เธอคงมีแฟนแล้วเนอะ
จริง
เอาเหมือนเดิมนะ
อืม
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่นะคะ ตอนนี้ก็ EP ที่ 4แล้วเนาะ
น่าจะเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วใช่ไหม
อืม ใช่ครึ่งทางแล้วก็ฝากติดตามเอาใจช่วยนะคะ ว่าแยมกับจีหรือว่าคุณเมย์กับคุณไอจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ติดตามได้ทางช่องวัน31นะคะทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชัน UNCUT ได้ที่ iQIYI หรือว่า iq.com ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากติดตาม reaction ของพวกเราด้วยนะคะทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มค่ะ
ทาง YouTube และ Facebook Change 2561 ค่ะ
เย้